การทำคลิปนายหน้าในปี สองพันยี่สิบห้า นอกจากคอนเทนต์จะดีแล้วนะครับ เราต้องโฟกัสที่แสงสีเสียงให้มันชัดเจนด้วยครับ ถ้าเกิดภาพไม่ชัดคนก็ไม่อยากดู และยิ่งถ้าเสียงไม่ชัดด้วยแล้วเนี่ยคนก็ยิ่งไม่อยากดูครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายไลฟ์หรือว่าสายทำวิดีโอนะครับ อย่างหนึ่งที่คุณต้องมีก็คือไมค์ครับ ถ้าเกิดใครยังไม่มีไมค์นะครับ อยากให้ดูไมค์ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นไมค์ wireless ไร้สายจาก GoCheck ครับ ลองดูกล่องสิครับ โคตรพรีเมียมเหมือนกันครับ และตลอดทั้งคลิปของผมนะครับ ใช้เสียงจากไมค์ตัวนี้นี่เองครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับ ดีไหมครับ ตัวไมค์สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง iPhone แล้วก็โทรศัพท์ของ Android นะครับ เราแค่นำตัวรับตัวนี้นะครับ เสียบเข้ากับตูดโทรศัพท์นะ แค่นี้เราก็สามารถใช้ไมค์ได้แล้วครับ โดยฟังก์ชันการใช้งานเขาจะมีทั้งหมด สาม ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันแรกเป็นฟังก์ชันเสียงปกติครับ ซึ่งมันจะขึ้นฟังก์ชันตรงนี้ครับ อย่างที่ผมพูดอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันปกติ มันก็จะได้ยินเสียงแอร์ เสียงรบกวนรอบข้างนะครับ แต่ถ้าเกิดเรากดปุ่มตรงนี้ครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดตัดเสียงรบกวนครับ ที่ผมพูดอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นโหมดตัดเสียงรบกวนนะครับ เสียงมันก็จะชัดเจนขึ้น เคลียร์ขึ้น ไม่มีเสียงรบกวนจากรอบข้างครับ หรือว่าใครที่เป็นสายร้องเพลงนะ กดอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะเป็นโหมด Echo เอาไว้ร้องเพลงเสียงสะท้อนแบบนี้ หรือว่าใครจะทำคลิปขายกับข้าวก็ได้ครับ กับข้าว กับข้าว เสียง Echo สะท้อนดีไหมฮะ นอกจากนี้ก็จะมีขนกันเสียงแบบนี้เอาไว้ใช้ แล้วก็จะมีตัวแม่เหล็กเอาไว้ติดกับเสื้อ แล้วก็มีถุงเก็บไมค์แบบนี้สวยๆมาให้ด้วยอีกหนึ่งถุงนะครับ ใครที่ยังไม่มีไมค์อยากซื้อไมค์ลองดูไมค์ตัวนี้นะ กล่องเขาสวยมากๆ ราคาพันกว่าบาทเนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยครับ ใครสนใจไมค์ตัวนี้นะครับ ผมจะปักพิกัดไว้ให้ ลองกดเช็คดูราคาแล้วก็โปรโมชั่น แล้วก็รายละเอียดของสินค้าได้ที่ตะกร้ามุมซ้ายล่างครับ